ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ชื่อนางชลธิชาโนนทิง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด คุณวุฒิทางการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปริญญาโทพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก สาขาการบริหารการศึกษา คณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประวัติการรับราชการ วันที่หนึ่งสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านขามเปี้ย สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง วันที่หนึ่งสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งครู อันดับคศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านขามเปี้ย สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง วันที่หนึ่งพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง จนถึงปัจจุบัน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน คุณครูชลธิชาโนนทิง ปฏิบัติการสอนระดับปฐมวัย โดยปฏิบัติการสอนในระดับชั้นอนุบาลอายุ สี่ ปี ตามหน่วยการเรียนรู้ สี่ สาระดังนี้ หนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก สอง เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อม สาม เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัว สี่ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัว จัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้จำนวน หก กิจกรรมต่อวันได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเสรี ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง หก กิจกรรมเกมการศึกษา โดยปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นเด็กปฐมวัยอายุ สี่ ปี รวมจำนวนชั่วโมงที่สอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ คุณครูชลธิชาโนนทิง มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการออกแบบการเรียนรู้ สามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ได้ และนำผลไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน คุณครูชลธิชาโนนทิง ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ระดับปฐมวัย และกระบวนการจัดการเรียนรู้ ทำโครงสร้างการสอน ศึกษาและออกแบบกิจกรรมการเรียน กำหนดสื่อและแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ นำนวัตกรรมทางเลือกใหม่ๆ มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการศึกษา จัดหาข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานและเข้าร่วมรับการอบรมในโอกาสต่างๆ แล้วนำความรู้ความสามารถที่ได้มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน โดยการนำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาพัฒนานวัตกรรมและสื่อการสอน ให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น การจัดทำสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดขบวนการเรียนรู้ แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ข้อมูลสารสนเทศ การวิจัยในชั้นเรียน ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน คุณครูชลธิชาโนนทิง ได้ทำการดูแลนักเรียนที่มีอายุ สี่ ปี ดูแลอย่างใกล้ชิด ให้ความรักความอบอุ่น เอาใจใส่ และอบรมดูแลสั่งสอนเลี้ยงดูให้เป็นเด็กดีอยู่ร่วมกับเพื่อนได้ดี ให้การศึกษาตามวัยที่เหมาะสม และวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ประเมินพัฒนาการตามวัย ให้มีความพร้อม ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคมและสติปัญญา เพื่อให้เด็กมีความพร้อมในการศึกษาในระดับต่อไป อย่างมีคุณภาพ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองไว้วางใจในการฝากลูกหลานมาให้ดูแล และให้การศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมชุมชน หน่วยงาน และร่วมจัดกิจกรรมต่างๆ ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้ประสบผลสำเร็จด้วยดีทุกกิจกรรม มีการจัดบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน ประจำวิชา และมีการกำกับดูแลชั้นเรียนมีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน พัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกายและสุขภาพจิต ให้มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยดีตลอดมา ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ คุณครูชลธิชาโนนทิง มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ด้วยการเข้าประชุมทางวิชาการ การอบรมสัมมนา หรือวิชาการอื่นๆ การรวบรวมและประมวลความรู้ในการพัฒนาองค์กรและวิชาชีพ พร้อมทั้งมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านวิชาการในหมู่เพื่อนร่วมงาน การปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย คุณครูชลธิชาโนนทิง ปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายดังนี้ เป็นคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง เป็นคณะกรรมการคัดเลือกสื่อการเรียนการสอน เป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุและอุปกรณ์การเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง เป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ขององค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง และการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆตามหน่วยงานต้นสังกัด ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ